สวัสดีทุกท่านฮะวันนี้อยู่ผมตันศาสตร์นะฮะวันนี้เราจะมาเล่นเกมนะครับ แล้วก็จะสอนสร้าง เรียกว่าแคมป์ แบบตั้งแคมป์อ่ะเป็นแคมป์เล็กๆนะฮะก็จะมาดูกันเลยนะวิธีการสร้างจะมีอะไรบ้างนะฮะไปเลยครับ ก็อันนี้เป็นบ้านที่ผมลงไปแล้วนะฮะถ้าชอบกดติดตามด้วยกันนะฮะคลิป คลิปก่อนนะฮะ เดี๋ยวเราจะไป ไปเปลี่ยนเซิร์ฟกันบ้างนะครับ ขอโทษที่ไม่ได้ยินเสียงนะครับเมื่อกี้นี่อาจผมเบาเสียงไปนิดนึงก็วันนี้จะมาทำ เรียกว่าแคมป์เล็กๆเอาไว้อยู่นะฮะโอเคครับไปเลย ก่อนอื่นเลยขอปรับภาพแป๊บนึง มันเกิดที่แบบนี้อีกแล้วเหรอ ที่ในการทำของผมเหรอ ผมว่า ทำแคมป์ให้อยู่ในป่าดีกว่า มันน่าจะมันจะได้มันจะได้บรรยากาศไปเยอะเออใช่ เอาไงดีอะตรงไหนตรงนี้ก็ได้ฮะนี่ฮะ แล้วก็ขุดนิดๆหน่อยๆ ขุดตรงนี้ออกกันฮะ เออ นี่ออกครับ ขุดไป แป๊บนึงนะฮะ อุปกรณ์นี้นั่นก็คือบล็อก ขนแกะนะฮะเป็นสีอะไรก็ได้ ผมจะเอาสีเขียวนี่ก็ได้ฮะสีเขียว แล้วก็มีรั้วฮะ ไม้แปรรูปครับไม้แปรรูปจะเป็นไม้อะไรก็ได้นะฮะ แล้วก็มี แถบหินนะฮะแถบหินแล้วก็มี เอ่อ เรียกว่าบล็อกบล็อกอะไรที่อย่างที่เป็นจุดไฟดีนะฮะ แล้วก็มีไฟแช็กอ่าฮะ มี ต้นไม้นะฮะ แล้วก็ อันนี้นะฮะโอเค ต้นไม้กับไอ้ผงวิเศษไอ้ผงนี่เนี่ยฮะวิเศษเนี่ยผมเรียกว่าผงวิเศษนะฮะ ไอ้กระดูกที่แปรรูปเนี่ยฮะก็ค่อยเอาทีหลังฮะจะเป็นไม้นะปูพื้น แล้วก็ประมาณนี้ฮะโอเค ขั้นขั้นแรกเลยนะฮะให้วางบล็อกไอ้ขนแกะนะฮะ ความยาวหกครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกพอได้หกปุ๊บแล้วก็ พอหกปุ๊บแล้วก็ต่อขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งฮะ เป็นไปสามช่องวางช่องที่สี่นะฮะ วางเหมือนกันเลยครับ แล้วก็ต่อขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งฮะ เสร็จแล้วเราก็วางพื้นไม้ฮะ แล้วก็วางบล็อกไอ้รั้วไม้อย่างนี้นะฮะขึ้นมา เออหรือก่อนเลยคือคือประประตูปิดไม้นะฮะเป็นแบบนี้แบบนี้ฮะ อันนี้ฮะ ผมผมพูดผิดนะใช้บล็อกไม้วางอย่างนี้ฮะพอได้อย่างนี้ปุ๊บ เออ เสร็จแล้วเราก็ใช้บล็อกรั้วบางเหมือนเดิมครับ แล้วก็วางประตูฮะ แล้วก่อนวางประตูนะเราจะมาทำที่นั่งกันฮะตรงแคมป์เราก็ต้องมีที่นั่งใช่ไหม โอเค ทำที่นั่งตรงไหนดีอะ พื้นที่ก็ไม่พอเป็น แป๊บนึงนะขอดูที่แป๊บนึงนะฮะ พอแล้วแป๊บนึงนะฮะ เสร็จแล้วก็วาง บล็อกนี้นะฮะ วางไว้อย่างนี้เสร็จแล้วใช่ไหม แล้วก็ วางแทร็ปเนี่ยฮะ รอบๆเลย กันไฟไหม้นะฮะ หน้าอย่างนี้ปุ๊บฮะ แล้วก็ให้ทำเป็นอย่างนี้ฮะ เออ อย่างนี้ วางไปฮะ พอได้ประมาณนี้ฮะ แล้วก็วางเหมือนเดิมฮะ แต่เว้นไว้หนึ่งช่องนะฮะ เผื่อทางเข้า ให้ได้อย่างนี้นะฮะ พอเสร็จแล้วนะฮะ ในเมื่อเรามีไฟแล้วก็มีฟืนใช่ไหม เราก็ต้องทำฟืนขึ้นมา ก็ต้องทำฟืนขึ้นมา จุดไฟฮะ จะเป็นแบบกองไฟอย่างนี้นะ แล้วก็ทำฟืนไว้ข้างๆฮะ เผื่อเวลาไม้หมดนะฮะ เราจะได้ไม่ต้องไปตัดนะฮะ พอได้อย่างเงี้ยคือเป็นกองฟืนแล้วสำหรับเอาไว้จุดไฟนะฮะ แล้วพอได้อย่างนี้นะฮะ เสร็จแล้ว แล้วก็มา ดูอุป อุปกรณ์ตกแต่งข้างนอกและบริเวณข้างในนะฮะ ก่อนอื่นเลยก็มีประตูนะฮะ เพื่อให้สร้างบรรยากาศก็มีประตูฮะ มีเตียง โต๊ะครับ กล่องเก็บของ เตาเผา ข้างในก็มีประมาณนี้ฮะ โอเคนะฮะ แล้วก็จะวางเตียงไว้ตรงกลางนะฮะ ทีนี้เราก็วางของต่างๆนะฮะไว้ตรงข้างๆ นี่เราก็วางไว้ข้างล่างฮะ นะฮะ ขุดลงไป อาจจะดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็เฟี้ยวอยู่นะฮะ ได้บ้านตรงเต็นท์แบบประมาณนี้นะฮะ เต็นท์เราก็ต้องแบบมีแบบความมัธยัสถ์บ้างนะฮะ นี่เราอุปกรณ์ตกแต่งข้างนอกแล้วนะฮะ อุปกรณ์ตกแต่งข้างนอกนะฮะ ก็จะมี นี่ผมบอกว่าต้นไม้ครับ ผงวิเศษ แล้วก็มีต้นไม้ทึบฮะ ต้นไม้ใหญ่ๆอย่างนี้นะฮะ เราจะได้อยู่เหมือนอยู่อยู่เหมือนในป่านะฮะ ก็ต้องเอาต้นไม้ทึบๆอย่างนี้มาวางบ้างนะฮะ ในป่าดงดิบกันเลยทีเดียว ปึ๊บนะฮะ โอ้โห สุดยอดฮะ ก็ได้อย่างนี้นะฮะ แล้วก็ วางให้มันทึบๆฮะ ก็อย่าให้หญ้ามันงอกแถวนี้นะฮะ ไม่งั้นอาจจะเป็นเชื้อไฟนะฮะ ทำให้ บ้านเราอาจจะไอ้นี่ได้เลยนะฮะ แล้วก็วางให้มันเหมือน อยู่ในป่านะฮะ มันเป็นอย่างนี้เลย เออ สุดยอด มีต้นไม้ใหญ่ๆนะฮะ โอเค ก็จบคลิปขอจบคลิปเพียงเท่านี้ด้วยกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะฮะ ก็ฝากเอาไว้ด้วยนะฮะ เป็นเต็นท์แคมป์เล็กๆนะฮะ เอาไว้นอนกันได้นะฮะ ก็จะมีเตาไฟนะฮะ ช่วยคุณอุ่นขึ้นนะ อยู่ข้างหลังเราเนี่ยฮะ เห็นไหมฮะ ในมุมนี้นะฮะ แล้วก็ขอฝากด้วยด้วยกันนะครับ บ๊ายบายครับ